เธอถูกไล่ออกจากบ้านทั้งที่กำลังตั้งครรภ์ได้7 เดือน ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปที่ไหนตลอดหลายปีนั้น แต่วันที่เธอกลับมาทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อดีตสามีที่เคยทอดทิ้งถึงกับยืนพูดไม่ออกเมื่อเห็นว่าเธอไม่ได้กลับมาคนเดียว และสิ่งที่อยู่ข้างหลังเธอทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องตะลึง ถูกไล่ตอนท้อง7 เดือนกลับมาอีกทีทำสามีเก่าอ้าปากค้าง ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวพร้อมทายาทแฝดสามมงกุฎ ฝนโปรยเบาๆบนหลังคาบ้านไม้เก่า เสียงฝีเท้าเบาๆของหญิงสาวดังขึ้นบนทางดินเปียก กลิ่นดินหลังฝนตกโชยมากระทบจมูก เธอก้าวช้าๆมือหนึ่งจับท้องที่โตชัดเจน ใบหน้าของเธอซีดแต่สายตาแน่วแน่ เสื้อผ้าที่สวมชุ่มไปด้วยเหงื่อและน้ำฝน ในมือเธอมีเพียงกระเป๋าผ้าเก่าหนึ่งใบ ทุกย่างก้าวเหมือนเดินย้อนกลับไปในอดีต บ้านหลังนั้นยังคงเหมือนเดิม สีของไม้ซีดจางลงแต่ยังอบอวลด้วยความทรงจำ เสียงเด็กหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากอีกฝั่งถนน เธอหยุดมองอย่างเงียบงัน หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินในอก ฝ่ามือเย็นเฉียบแต่แฝงด้วยแรงสั่นสะเทือนของความกลัว ภาพในวันนั้นย้อนกลับมาในหัวอย่างชัดเจน วันที่เขาตะโกนไล่เธอออกไปโดยไม่เหลียวหลัง เสียงเปิดประตูไม้ดังเอียดออกมาจากในบ้าน ร่างของชายคนหนึ่งปรากฏตรงกรอบประตู เขายืนแข็งราวกับถูกตรึงไว้ แววตาที่เคยแข็งกระด้างกลับเต็มไปด้วยความตกใจ ริมฝีปากเขาเปิดเล็กน้อย ลมหายใจขาดห้วงเหมือนโลกหยุดหมุน เบื้องหน้าเขาคือหญิงที่เขาเคยผลักไส และข้างๆเธอมีเด็ก3 คนยืนเกาะชายกระโปรง เด็กทั้งสามมีดวงตากลมโตเหมือนกันราวกับภาพสะท้อน เสียงหัวใจของชายคนนั้นดังชัดเจนในความเงียบ สายลมพัดใบไม้ให้ไหวตามจังหวะ แสงแดดลอดผ่านเมฆจับที่ใบหน้าของเด็กน้อยทั้งสาม มือของหญิงสาวสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง เธอก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว ดวงตาของเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป ความเงียบระหว่างทั้งคู่หนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงนกร้องแผ่วๆจากยอดไม้ไกลๆ กลิ่นหอมของดินชื้นยังอบอวล ชายคนนั้นพยายามเอ่ยบางคำออกมาแต่เสียงขาดหาย เขามองเด็กทั้งสามทีละคนราวกับไม่เชื่อสายตาตนเอง หญิงสาวยกมือขึ้นลูบผมเด็กน้อยเบาๆ เธอมองเขาด้วยสายตาที่สงบนิ่ง ในแววตานั้นมีทั้งความเศร้าความเข้มแข็งและการให้อภัย ทุกสิ่งรอบตัวเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสี่ชีวิตชายคนนั้นยืนนิ่ง ฝ่ามือเริ่มสั่น เสียงหัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนมีบางอย่างบีบคอเขาไว้แน่น เขาก้าวออกมาช้าๆ เท้าเหยียบลงบนพื้นไม้จนเกิดเสียงกรอบแกรบ แววตายังคงไม่ละจากใบหน้าของหญิงตรงหน้า ผู้หญิงที่เขาเคยรัก และเคยทำร้ายที่สุดในชีวิต สายตาทั้งคู่ประสานกันกลางลานบ้าน ลมหายใจของเธอช้าลง ขณะที่เขาเริ่มจะพูด แต่เสียงกลับติดอยู่ที่ลำคอ เด็กน้อยคนหนึ่งก้าวออกมา ยื่นมือเล็กๆจับชายเสื้อของเขา ดวงตาใสเหมือนกระจกเงา รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาก้มลงมองเด็กคนนั้น มือของเขาสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ หัวใจเหมือนถูกแทงด้วยความรู้สึกบางอย่าง ทั้งเสียใจทั้งคิดถึงและทั้งไม่เข้าใจ หญิงสาวยังคงยืนตรง แสงแดดยามบ่ายตกกระทบใบหน้าของเธอ ทำให้เห็นรอยน้ำตาที่เคยแห้งไปนานแล้ว แต่ในแววตานั้นกลับมีประกายใหม่ ประกายของการเริ่มต้น เสียงใบไม้ปลิวพัดไปตามแรงลม ความเงียบที่ยาวนานกลายเป็นเสียงสะท้อนของอดีต เขายกมือขึ้นช้าๆ เหมือนอยากจะสัมผัสเธออีกครั้ง แต่เธอก้าวถอยเพียงนิดเดียว ดวงตาของเธอไม่แสดงความโกรธ มีเพียงความสงบที่น่าหวั่นใจ เธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ทุกคำเหมือนคมมีดบาดเข้าไปในหัวใจของเขา ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อเอาคืน แต่ฉันกลับมาเพื่อให้เขารู้ว่าฉันไม่หายไป เสียงเด็กอีกสองคนหัวเราะเบาๆ พวกเขากำลังเล่นกับเศษใบไม้ในลานบ้าน แสงแดดส่องกระทบเส้นผมของพวกเขา กลายเป็นภาพที่อบอุ่นจนแทบลืมหายใจ เขามองพวกเด็กๆ แล้วหันกลับมามองหญิงตรงหน้า แววตาของเขาเริ่มเปลี่ยนไป จากความตกใจเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ลมพัดผ่านกลิ่นหอมของดอกไม้ในสวนหลังบ้าน เสียงไก่ขันเบาๆจากระยะไกล เธอยืนอยู่ตรงนั้นราวกับเป็นส่วนหนึ่งของแสง และเขาเพิ่งเข้าใจว่าเวลาที่ผ่านไปไม่สามารถลบเธอออกจากใจได้เลย เขาพูดออกมาช้าๆ พวกเขาเป็นลูกของเราใช่ไหม เธอยิ้มเพียงเล็กน้อย ไม่ตอบ แต่สายตาที่มองกลับมาคือคำตอบทั้งหมด เสียงหัวใจของชายคนนั้นดังก้องในอก ความรู้สึกทุกอย่างหลั่งไหลเข้ามา ทั้งเสียใจทั้งสำนึกทั้งรักที่ยังไม่เคยจาง เขาทรุดลงนั่ง น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา มือของเขาสั่นเมื่อเด็กทั้งสามเข้ามาใกล้ หญิงสาวยืนมองภาพนั้นโดยไม่พูดอะไร ลมเย็นจากภูเขาพัดผ่านมา พาเอากลิ่นฝนเก่ามาด้วย บนฟ้าก้อนเมฆค่อยๆเคลื่อนออก แสงอาทิตย์อุ่นๆทาบลงบนทุกสิ่งรอบตัว เด็กน้อยทั้งสามหัวเราะ เสียงของพวกเขาใสราวกับระฆังแก้ว ชายคนนั้นค่อยๆยื่นมือออกไป และเมื่อมือของเขาแตะมือเล็กๆเหล่านั้น ทุกอย่างก็เหมือนหยุดนิ่งอีกครั้งในชั่วขณะนั้นลมหายใจของชายคนนั้นสั่นระรัว เขามองเด็กทั้งสามที่ยืนล้อมอยู่ตรงหน้า ความอบอุ่นที่เขาไม่เคยรู้จักมานานไหลทะลักเข้ามาในอก เหมือนบางสิ่งในใจที่แห้งแล้งกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เด็กคนโตยกมือขึ้นแตะใบหน้าของเขา นิ้วเล็กๆสัมผัสแก้มที่เปียกไปด้วยน้ำตา แววตาใสของเด็กคนนั้นทำให้หัวใจของเขาแทบแตกสลาย เขาเอื้อมมือขึ้นจับมือเด็กไว้แน่น ความรู้สึกของความผูกพันที่ไม่ต้องมีคำพูดได้ก่อตัวขึ้นเงียบๆ หญิงสาวยังคงยืนนิ่ง สายตาเธอมองภาพตรงหน้าอย่างนิ่งสงบ ในความเงียบเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอผ่านมามีความหมาย ความเจ็บปวดที่เคยกัดกินหัวใจกลายเป็นแรงผลักให้ยืนอยู่ตรงนี้ เสียงนกร้องจากกิ่งไม้ด้านบนดังแว่ว ลมพัดกลีบดอกลีลาวดีร่วงลงมา หนึ่งกลีบตกลงบนไหล่ของเด็กน้อย แสงแดดยามบ่ายส่องสะท้อนผิวเนียนของพวกเขา ภาพนั้นอบอุ่นจนเหมือนความฝัน ชายคนนั้นพูดออกมาช้าๆ เสียงของเขาเบาแต่หนักแน่น ฉันไม่รู้ว่าควรพูดยังไง แต่ตั้งแต่เธอจากไปทุกอย่างในบ้านนี้ก็ว่างเปล่า เขาก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนพื้นไม้เก่า กลิ่นไม้เปียกฝนผสมกับกลิ่นน้ำตาอุ่นๆ เป็นกลิ่นของความเสียใจที่ซึมลึก หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึก แววตาเธอเต็มไปด้วยความเศร้า แต่เธอไม่แสดงความอ่อนแออีกต่อไป เธอรู้ว่าตัวเองต้องเข้มแข็งเพื่อเด็กทั้งสามที่อยู่ข้างหลัง ฉันไม่กลับมาเพื่อขุดเรื่องเก่า เธอพูด เสียงเธอราบเรียบแต่มั่นคง ฉันกลับมาเพราะพวกเขาควรได้รู้ว่ามีพ่ออยู่บนโลกนี้ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด เขาพยายามจะพูดแต่ไม่มีคำใดออกจากปาก เพียงแค่ความเงียบที่เจ็บปวดคลี่คลายอยู่ระหว่างทั้งสอง เด็กคนเล็กจับมือของแม่แน่น เขาเอียงคอมองพ่อด้วยสายตาสงสัย เสียงหัวเราะของพี่น้องอีกสองคนดังขึ้นเบาๆ ราวกับพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงต้องร้องไห้ สายลมพัดเบาๆ กลีบดอกไม้ปลิววนอยู่รอบตัวพวกเขา แสงแดดส่องลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาบนพื้น เงาของทั้งสี่คนทาบทับกันจนแยกไม่ออก ชายคนนั้นค่อยๆยืนขึ้น มือของเขายังคงสั่นแต่สายตาแน่วแน่ขึ้น ฉันอยากเริ่มใหม่ได้ไหม เขาพูดเสียงแผ่ว หญิงสาวนิ่งไม่ตอบ เพียงหันไปมองลูกทั้งสามที่ยืนมองอยู่ด้วยแววตาใส เสียงระฆังวัดไกลๆดังขึ้น เตือนให้รู้ว่าบ่ายใกล้จะหมดไป เธอหันกลับมามองเขาอีกครั้ง ในสายตานั้นไม่มีทั้งความแค้นหรือความเกลียด มีเพียงความเหนื่อยล้าของคนที่ผ่านพายุชีวิตมามากพอ เธอก้าวไปข้างหน้า เพียงก้าวเดียวแต่หนักแน่น เด็กทั้งสามเดินตามหลัง เธอหยุดยืนตรงหน้าชายคนนั้น มือหนึ่งแตะไหล่ของเขาเบาๆ เริ่มใหม่หรือไม่ฉันไม่รู้ แต่วันนี้เรามีเรื่องเดียวที่ควรทำ เธอมองลูกทั้งสามที่ยิ้มให้เธอ คือการทำให้พวกเขาเติบโตโดยไม่ต้องรู้จักคำว่าเกลียด ชายคนนั้นก้มหน้าร้องไห้อีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะรู้ว่าตัวเองได้เห็นบางอย่างที่ล้ำค่ากว่าทุกสิ่ง แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลง ท้องฟ้ากลายเป็นสีทองอมชมพู เสียงเด็กหัวเราะก้องไปทั่วลานบ้าน กลิ่นหอมของข้าวสุกจากครัวด้านหลังลอยมาแตะจมูก เธอหันไปมองบ้านหลังเก่า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่แห่งน้ำตา ตอนนี้มันกลับอบอุ่นเหมือนบ้านอีกครั้ง แต่ในหัวใจของเธอรู้ดีว่า ยังมีคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ และยังมีเรื่องราวที่รอจะเปิดเผยในค่ำคืนนี้ เมื่อความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง และอดีตเริ่มเดินกลับเข้ามาในเงามืดของหัวใจฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากทองเป็นม่วงอ่อน แสงสุดท้ายของวันทอดยาวไปตามแนวหลังคาเก่า เสียงจักจั่นเริ่มร้องประสานกับเสียงลมที่พัดผ่าน กลิ่นหอมของข้าวสวยจากครัวด้านหลังบ้านลอยมาแตะจมูกอีกครั้ง หญิงสาวเดินช้าๆเข้าไปในครัว ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นไม้ที่เย็นเฉียบจากความชื้นของฝน เธอหยุดอยู่ตรงโต๊ะไม้ยาวกลางห้อง โต๊ะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยนั่งกินข้าวกับเขาในวันที่ทุกอย่างยังเรียบง่าย ชายคนนั้นเดินตามเข้ามา แต่ไม่ได้พูดอะไร เสียงฝีเท้าของเขาเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน เพียงเงาของเขาที่ทอดยาวบนพื้นไม้เคลื่อนไปข้างหลังเธอ เด็กทั้งสามนั่งเรียงกันอยู่ตรงมุมห้อง มือเล็กๆกำช้อนอย่างตื่นเต้น เสียงหัวเราะเบาๆของพวกเขาเติมชีวิตให้กับบ้านที่เงียบมานาน เธอหันกลับไปมองพวกเขา ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ชายคนนั้นหยุดยืนอยู่ใกล้ๆประตู แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ปะปนกัน ทั้งคิดถึงทั้งรู้สึกผิดทั้งกลัวว่าจะสูญเสียอีกครั้ง เขาเอ่ยเสียงแผ่ว เธอผ่านอะไรมาบ้างในช่วงที่ฉันไม่อยู่ หญิงสาวไม่ตอบทันที เธอค่อยๆวางช้อนในมือแล้วเงยหน้าขึ้น แววตาเธอสงบแต่ลึกจนอ่านไม่ออก มากกว่าที่เธอคิดแต่ฉันไม่อยากพูดถึงมันอีก เสียงลมพัดแรงขึ้น ม่านผ้าที่หน้าต่างปลิวไหว เสียงกระทบของแก้วบนโต๊ะดังเบาๆ ชายคนนั้นกลืนคำที่อยากพูดกลับลงไปในลำคอ เธอยกมือขึ้นแตะหัวเด็กคนโต แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับวันนี้ เสียงของเธออ่อนโยนแต่ชัดเจน เด็กทั้งสามพยักหน้าอย่างว่าง่าย รอยยิ้มของพวกเขาทำให้ห้องที่เคยเย็นชาบ่อนขึ้นทันตา เขายืนมองภาพนั้นด้วยความเงียบ ในหัวของเขามีแต่เสียงความคิดดังสะท้อน เขาเคยคิดว่าเธออ่อนแอ แต่ตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าเธอเข้มแข็งกว่าใคร ฉันอยากขอโอกาสได้ไหม เขาพูดออกมาท่ามกลางเสียงลมที่พัดลอดเข้ามา เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมืด โอกาสไม่ใช่สิ่งที่ขอแล้วได้ทันที มันต้องพิสูจน์ด้วยเวลา เธอหันกลับมามองเขา ฉันไม่อยากให้พวกเขาเจ็บอีก เสียงจักจั่นข้างนอกดังชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังตอกย้ำความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง เขาพยักหน้าเบาๆ ดวงตาแดงก่ำแต่ไม่กล้าหยดน้ำตาให้ร่วง เด็กคนเล็กวิ่งมาหาแม่ กอดขาเธอไว้แน่น แม่จ๋าหนูง่วงแล้ว เธอก้มลงอุ้มลูกขึ้น น้ำเสียงของเธอนุ่มราวกับสายลมยามค่ำ ไปนอนได้แล้วนะลูก เธอพูดพร้อมรอยยิ้ม เด็กทั้งสามเดินเรียงกันเข้าไปในห้องเล็กๆด้านใน ประตูไม้ปิดลงเบาๆ บ้านเงียบอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ได้พูด เขาเดินเข้าไปใกล้เธออีกก้าว มองเธอยืนอยู่ในแสงไฟสลัว เธอดูแตกต่างจากผู้หญิงที่เขาเคยรู้จัก มีบางอย่างในตัวเธอที่สงบนิ่งแต่แข็งแกร่งจนเขารู้สึกหวั่น ฉันเคยคิดว่าเวลาจะลบทุกอย่างได้ เขาพูดเสียงต่ำ แต่พอเห็นหน้าเธออีกครั้งฉันถึงรู้ว่าฉันคิดผิด เธอหันมามองเขา ในสายตาไม่มีความโกรธ เพียงแต่มีความจริงใจอันเยือกเย็น เวลาไม่ได้ลบมันแค่เปลี่ยน คำพูดนั้นลอยค้างในอากาศ เหมือนเสียงระฆังที่ยังสะท้อนอยู่ในใจของทั้งคู่ เขาก้มหน้าลง มือกำแน่น รู้ว่าคืนนี้จะยาวนานกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เสียงฝนโปรยลงมาอีกครั้งจากฟ้า หยดน้ำกระทบหลังคาเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นดินเปียกหวนกลับมาอีกครั้ง และในความมืดเงาของพวกเขาทั้งสองยังยืนอยู่ตรงเดิม ระหว่างอดีตที่เจ็บปวดกับอนาคตที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เช้าวันถัดมา แสงแรกของอาทิตย์ส่องลอดผ่านม่านผ้าสีซีด และเงาความมืดที่ปกคลุมบ้านมาตลอดทั้งคืน เสียงนกร้องรับรุ่งอรุณแว่วดังจากยอดไม้ไกลๆ หญิงสาวลืมตาตื่นเธอยังอยู่ในห้องเดิม กลิ่นของไม้เก่าและผ้าห่มสะอาดใหม่ลอยอวนอยู่ในอากาศ เสียงหัวเราะของเด็กทั้งสามดังขึ้นจากลานบ้าน เธอยิ้มอ่อนพลางห่มผ้าให้เรียบร้อยก่อนเดินออกไป แสงแดดยามเช้าสาดลงบนลานที่ชื้นจากฝนเมื่อคืน เด็กทั้งสามกำลังเล่นน้ำในถังเล็กๆอย่างสนุกสนาน ชายคนนั้นยืนอยู่ใกล้ๆคอยเฝ้าดูอย่างเงียบๆ เขาไม่พูดไม่เข้าใกล้เกินไป เพียงแค่มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอหยุดยืนอยู่ข้างประตูบ้าน มองภาพนั้นโดยไม่พูดอะไร หัวใจของเธออ่อนลงอย่างช้าๆ ราวกับน้ำแข็งที่ละลายเมื่อโดนแดดอุ่น พวกเขาหัวเราะเหมือนเธอเลย เขาพูดขึ้นเบาๆ เธอหันไปมอง รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏขึ้นบนใบหน้า พวกเขามีเลือดของเราทั้งคู่ ชายคนนั้นเดินเข้าไปหาเด็กๆ เด็กคนโตเงยหน้าขึ้น พ่อเล่นกับพวกเราสิ เขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะค่อยๆย่อตัวลง เสียงหัวเราะของเด็กทั้งสามดังขึ้นอีกครั้ง น้ำกระเด็นเปียกเต็มตัวเขา แต่คราวนี้เขาไม่หลบ เขาหัวเราะออกมาพร้อมกับพวกเขา เสียงหัวเราะนั้นดังใสและจริงใจ จนหญิงสาวเผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัว เธอเดินไปนั่งบนบันไดไม้ มองภาพตรงหน้าอย่างเงียบๆ แสงแดดยามเช้าอาบไล้ทุกสิ่งให้ดูสดใส บ้านหลังเดิมที่เคยเป็นที่แห่งน้ำตา ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เขาหันกลับมามองเธอ แววตาของเขานุ่มนวลกว่าที่เคย ไม่มีคำขอไม่มีคำแก้ตัว เพียงสายตาที่พูดได้มากกว่าคำใด เธอพยักหน้าเบาๆ ราวกับจะตอบรับบางสิ่งที่ไม่มีเสียง หัวใจของเธอสงบลงในที่สุด อดีตที่เจ็บปวดไม่ได้หายไป แต่มันกลายเป็นรากที่ทำให้เธอยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างมั่นคง สายลมเช้าพัดผ่านเสียงระฆังจากวัดดังขึ้น เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าสีทอง ในใจรู้ดีว่าชีวิตหลังจากนี้อาจไม่ง่าย แต่จะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เธอหันไปเรียกลูกๆ ไปกินข้าวกันเถอะลูก เด็กทั้งสามหัวเราะวิ่งเข้ามาหาแม่ ชายคนนั้นยืนมองด้วยรอยยิ้มบางๆ ในแสงเช้าที่อบอุ่นนั้น มีความหวังใหม่เกิดขึ้นเงียบๆ ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นการเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยการให้อภัยความเข้าใจ และเสียงหัวเราะที่แท้จริงของครอบครัวอีกครั้ง